ก็จุดเด่นจุดขายของสีฟ้าก็คือ บนสแตนค่ะจะไม่มีปีไหนทำมาก่อน ปีนี้จะเป็นการทำครั้งแรกที่เด่นที่สุดก็คือสแตนค่ะ
คอนเซปต์ของสีนะคะ ก็หลักๆเลยก็คือลอนดอน แล้วก็ส่วนพวกเรื่องรายละเอียดยังไงก็ให้ลองติดตามเอาเองค่ะ
ในแต่ละคณะสีนะคะที่ถามว่ามีความคาดหวังยังไงเกี่ยวกับกีฬาสีปีนี้ ก็คือว่าในแต่ละคณะสีเนี่ยทุกๆปีเนี่ยก็จะหวังกันอยู่แล้วว่า
ไม่หาเก่งหรอก
จะต้องในที่หนึ่งซึ่งสีฟ้านะคะ ก็เป็นหนึ่งในคณะสีทุกคณะสีที่หวังในที่หนึ่งเช่นกันค่ะสตาร์ทำไว้ดีมากได้รางวัลเชียร์ที่หนึ่งคิดว่าปีนี้ทำได้ไหม
ก็คิดว่าทำได้นะครับ เพราะว่าเนื่องจากไม่ใช่ staff เราอย่างเดียวเกิดจาก ความร่วมแรงร่วมใจของน้องๆด้วยความสามัคคีกันในสีนะครับ แล้วก็ staff ปีก่อน คือ staff สีฟ้าปีก่อนที่เป็นม.6 ตอนนี้นะครับ มาช่วยกันในการคิดท่า รวมทั้งเชียร์ลีดเดอร์มาช่วยฝึกซ้อมให้ จากองค์ประกอบทั้งหมดนี้เรามั่นใจนะครับ ว่าปีนี้เราจะได้ที่หนึ่งแน่นอนครับ
คำสามคำที่น้องถามว่าพี่จะทำอะไรนั้น พี่ขอบอกว่า บิ๊กบูเชียร์